เพราะถ้าถามปัจจุบันเนี่ยถามว่าที่จริงการสื่อสารระหว่างผู้บริหารระดับจังหวัดกับประชาชนระดับล่างเนี่ยทำได้ยังไงนะครับตรงนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าปัญหาเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาจึงบอกว่าคนในชนบทในรากหญ้าเนี่ยบางทีไม่สามารถจะกำหนด <coughs> agenda ไม่สามารถกำหนดวาระแห่งชาติได้ตลอดนะครับจะให้ดังก็คือจะต้องมาประท้วงที่หน้าทำเนียบอะไรเป็นต้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับก็อยากจะเสนอว่าทุกอย่างนะครับสิ่งที่เรามองชนบทของไทยเนี่ย มันมีความพร้อมระดับหนึ่งในการที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงและพื้นที่สาธารณะที่จะนำไปสู่ วาระแห่งชาติที่สามารถกำหนดได้นั่นคืออนาคตนะครับที่วิทยุชุมชนจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้ระบบการสื่อสารของประเทศ นะครับที่เราเรียกการกระจายข่าวสารเนี่ยมันสมดุลมากขึ้นก็คือเมืองชนบทมันจะเป็นลักษณะการสื่อสารสองทางเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะมองอยู่ก็คือว่าขณะนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะงั้นวิทยุชุมชนเนี่ยจึงเป็นกระบวนการที่สำคัญที่จะเปิดขยายพื้นที่สาธารณะในชุมชนและผมคิดว่าประชาธิปไตยนั้นนะครับถ้าเราคิดถึงหลักที่ต้องการได้รับความคิดเห็นนะครับที่หลากหลายแล้วก็ มองถึงว่าที่จริงคนส่วนใหญ่ต้องการอะไรวิทยุชุมชนจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตยได้อย่างดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะ คราวนี้ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นนะแต่ในยุคที่วิทยุชุมชนเกิดขึ้นมานั้นน่ะถ้าเราจำกันได้นะครับเราไม่มีไทย PBS เราไม่มีสื่อสาธารณะที่จะเป็นต้นแบบ เราไม่เคยคิดว่าอ๋อรายการแบบเอาดนตรีพื้นบ้านมาเล่นทางทีวีจะมีคนดู เราไม่เคยรู้ว่าอ๋อรายการแบบชนิด ระหว่างที่ดอกส้มกำลังเล่นมันมีรายการชนิดเยาวชนขออาสาไปเป็นชาวนา เราไม่เคยเห็นภาพเหล่านี้มาก่อนจนกระทั่งไทย PBS ได้เกิดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะพอจะเป็นแนวทางให้เราได้ก้าวเดินออกสู่ความเป็นพื้นที่สาธารณะจากนี้ไปในอนาคตได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอมุมมองจากคุณสมชัยนะครับสุวรรณบันซึ่ง มีประสบการณ์หลากหลายเป็นทั้งหัวหน้าแผนกภาษาไทยของวิทยุ BBC ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิทยุสาธารณะที่ มีเนื้อหาหลายเรื่อง ที่ทำให้คนทั้งโลกได้ติดตามรวมไปถึงที่มีชื่อเสียงอย่างของป้าลงรุจา ห้องสมุดกลางอากาศนะครับ ห้องสมุดลอยฟ้าซึ่งเราฟังดูแล้วก็จะเป็นเรื่องที่มันแปลกใหม่หรือแม้กระทั่งทำหนังสือพิมพ์เสียงไทยในอังกฤษก็เป็น community ใช้สื่อเป็นเวทีเป็น community หรือเป็นพื้นที่ชุมชนให้กับคนไทยที่นั่นได้เกิดการแลกเปลี่ยนรวมถึงเราเองก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารด้วยเพราะฉะนั้นผมอยากจะขอมุมมองจากคุณสมชัยว่า ความเป็น พื้นที่สาธารณะในอนาคตวิทยุชุมชนไทยจะก้าวไปได้หรือเปล่าหรือว่า จะขยับไปด้วย อุปสรรคปัญหา มากน้อยแค่ไหนครับ
ขอบคุณครับ <coughs> นมัสการท่านสาธุคุณ ท่านคณบดีทวีศักดิ์แล้วก็ท่านวิทยากรร่วมโต๊ะด้วยกันแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็เกิดความรู้สึกว่าผมมาอยู่ในท่ามกลางคนที่อยู่ใน วิชาชีพเดียวกัน เป็นคนพันธุ์เดียวกันเผ่าพันธุ์เดียวกันเพราะว่าผมทำวิทยุมาแล้ว 25-26 ปีนะครับเป็นคนที่ทำงานทางด้านวิทยุมาโดยตลอด แต่ก่อนอื่นที่จะตอบคำถามเมื่อกี้เนี่ยที่ท่านผู้นำอภิปรายเนี่ย ตั้งคำถามไว้เรื่องบทบาทของสสท.ว่ามันจะเป็นต้นแบบอะไรได้หรือเปล่าเนี่ยผมขอยกตัวอย่างนิดนึงก่อนที่เป็นการตอบโจทย์อันแรกที่ท่านวิทยากรเนี่ยตั้งเป็นประเด็นขึ้นมาแต่ว่ายังไม่มีการตอบที่ชัดๆนะครับวิทยากร ท่านผู้ดำเนินการอภิปรายบอกว่า เอาวิทยุอันนี้ขึ้นมานะฮะวิทยุที่เป็นเขาเรียกวิทยุไขลานนะฮะไม่ต้องใช้ถ่านไขลานแล้วมันก็จะมีคล้ายๆเป็นแบตเตอรี่ แล้วก็ เอ่ยอ้างถึงเหตุการณ์สึนามินะครับสึนามิในญี่ปุ่นก็ใช้ประโยชน์ในนี้ แล้วก็ถ้าผมจะให้ย้อนหลังกลับไปเดือนพฤศจิกายนนะครับเหตุการณ์ที่หาดใหญ่น้ำท่วมเนี่ย แล้วก็ขบวนการสื่อสารล่มสลายหมดนะครับไฟก็ไม่มีแล้วก็ดูทีวีก็ไม่ได้ แล้วก็มือถือก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเสามือถือมันล่มไปแต่ว่าวิทยุยังใช้ได้ นะครับสถานีวิทยุก็ออกอากาศได้การสื่อสารการติดต่อประสานงานที่จะช่วยเหลืออะไรกันเนี่ยทางวิทยุ แต่ว่า สังคมสมัยใหม่เนี่ย นะฮะใหญ่เนี่ย ดูทีวีกันหมดละวิทยุไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นวิทยุทรานซิสเตอร์แบบนี้จะไม่มีเพราะในสถานการณ์แบบนี้ กลายเป็นว่า วิทยุเป็นสื่อที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยชีวิตคนได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ความกังวลของ ที่ตั้งเป็นประเด็นเนี่ยว่า วิทยุชุมชนในโลกดิจิทัลเนี่ยมันจะไปไหวไหม ไปรอดไหม ผมยังมีความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าผมทำงานวิทยุมาตลอด วิทยุยังเป็นสื่อที่สำคัญ แล้วก็ยังมีอนาคตที่ยาวนานถึงแม้ว่าขณะนี้จะพูดถึงเรื่องระบบดิจิทัล ดาวเทียม ออนไลน์ Facebook นะครับพูดถึง Twitter พูดถึงระบบอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเป็นสิ่งที่มาใหม่ๆเนี่ยนะครับ แต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่า วิทยุชุมชนถ้ามันจะตีความหมายของมันนะครับคือวิทยุ โดยอาศัย คำปราศัยของท่านอับราฮัมลินคอล์นนะครับ ไม่เกี่ยวกับวิทยุนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของประชาธิปไตยวิทยุชุมชนคือ วิทยุของชุมชน โดยชุมชนแล้วก็เพื่อชุมชน นะครับผมจำว่ายุคสมัยหนึ่งเนี่ย คุณสนธิยานเนี่ยกับพรรคพวกของเขาเนี่ยตอนนั้นผมยังทำอยู่ที่ทำงานที่ลอนดอนชวนผมมาทำวิทยุเพราะผมทำงานวิทยุก็รู้จักกันหมด ทำวิทยุแล้วก็ต่อมามันก็เกิดเป็นร่วมด้วยช่วยกันนะเป็นจสร้อยนั่นน่ะเป็นลักษณะของวิทยุชุมชนในรูปแบบหนึ่งเป็นวิทยุชุมชนของคนที่รถติด ในกรุงเทพ นะครับหรือปัญหาน้ำท่วมไม่มีไฟไม่มี ถนนมีหลุมมีบ่อหรือว่ารถชนกันที่โน่นที่นี่เป็นปัญหาชุมชนในท้องถิ่น ของกรุงเทพ ซึ่งต้องการความช่วยเหลือนั่นคือวิทยุชุมชนในกรุงเทพร่วมด้วยช่วยกันหรือว่าจสร้อยลักษณะนั้นคือลักษณะวิทยุของ ชุมชนแก้ปัญหาชุมชนเพื่อชุมชนนะครับนั่นก็คือลักษณะของความเป็นวิทยุชุมชน วิทยุชุมชนมันต้องมี คนที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็จะทำอย่างไร ลักษณะของความเป็นวิทยุชุมชนเนี่ยผมก็เชื่อว่า วิทยุชุมชนคือสื่อสาธารณะ ภาคประชาชนนั่นเอง สื่อสาธารณะแบบที่สสทกำลังพยายามทำอยู่ปัจจุบันนี้ยังจะสำเร็จหรือไม่ไม่รู้นะครับพยายามที่จะทำให้เป็น สื่อสาธารณะในระดับประเทศนะครับแต่วิทยุชุมชนก็คือสื่อสาธารณะระดับไมโคร ย่อยลงมาและทำหน้าที่ลักษณะคล้ายๆกันแต่เพื่อชุมชนนั้นนะครับ จะทำอย่างไรมีอะไรที่เป็นลักษณะที่มันจะส่อแสดงว่าเป็น สื่อสาธารณะ ผมก็จะยกตัวอย่างความเป็นสื่อสาธารณะหลักๆนะครับซึ่งอาจจะไปนำไปประยุกต์ใช้ได้มากน้อยแค่ไหนไม่ทราบ สื่อสาธารณะเนี่ยจะต้องมีภารกิจหน้าที่เนี่ย 3-4 อย่างนะครับอย่างหนึ่งก็คือพยายาม ส่งเสริมคุณค่าประชาธิปไตย นะครับค่านิยมสาธารณะเนี่ยคตินิยมทางสาค่านิยมความเป็นประชาธิปไตย ความเป็นพลเมืองรู้สิทธิหน้าที่นะครับ เราเห็นเหตุการณ์สึนามิที่ญี่ปุ่นนะครับ คนญี่ปุ่นเขามีความเป็นพลเมืองมากขนาดไหนเขารู้สิทธิเขารู้หน้าที่เขามากขนาดไหนนะครับเป็นภารกิจของความเป็นสื่อสาธารณะที่จะต้องทำให้ประชาชนเนี่ย เข้าใจถึงค่านิยมแบบประชาธิปไตยในชุมชนของตัวเองด้วยนะครับนี่ถ้าสมมติย่อเป็นไมโครออกมาเป็นขนาดย่อยลงมา อีกอันหนึ่งนะครับที่จะต้องพยายามเสริมสร้างค่านิยมอีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้ความเข้าใจ นะครับให้ความรู้ติดอาวุธทางปัญญา คนในชุมชนนั้น นะครับให้คุณมีความรู้เรื่องอะไรบ้างมีเยอะแยะต้องรู้หลายอย่าง นะฮะ เช่นเรื่องเกี่ยวกับว่าปัญหาที่มันจะมากระทบชุมชนให้ความรู้เขา โลกร้อน ขาดแคลนน้ำ ภัยธรรมชาติ หรือว่า เรื่องที่เป็น ทำให้สุขภาวะของประชาชนเนี่ยจะเสียหายนะครับเรื่องสินค้าที่มันไม่มีคุณภาพ นะครับผมก็เคยฟังวิทยุชุมชนที่โฆษณาขายสินค้าอะไรเยอะแยะไม่รู้ว่ามันเป็นภารกิจของวิทยุชุมชนที่ไปส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยบริโภคสินค้าที่หรือยาที่มันด้อยคุณภาพหรือมันไม่ได้ผ่านอย.หรือเปล่านะครับ อีกอันหนึ่งนะครับส่งเสริมค่านิยมศิลปวัฒนธรรม ในพื้นที่ตัวเองนะครับ ถ้าเป็นชุมชนก็ท่านก็มี วัฒนธรรมท้องถิ่นศิลปะท้องถิ่นอะไรที่จะต้องเกื้อหนุนสนับสนุนให้มัน คงอยู่ไว้หรือว่าเพื่อจะเผยแพร่ต่อไป อันสุดท้ายก็คือค่านิยมของความเป็นชุมชน ที่จะต้องช่วยเหลือกันแบบร่วมด้วยช่วยกันแต่ไม่ใช่ร่วมด้วยช่วยกันเฉพาะชุมชนตัวเองนะครับแล้วชุมชนรอบรอบข้างด้วยไง ใช่ไหมฮะรอบบ้านเรารอบชุมชนของเรานะครับแล้วก็รอบบ้านที่จะต้องอยู่อาศัยด้วยกันนะครับ นี่ก็คือความคิดหลักๆนะครับในทัศนะของผมเองนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดก็เป็นเรื่องที่จะโต้เถียงกันได้นะครับเราก็มี ผู้เชี่ยวชาญอยู่ในวงนี้หลายท่านนะครับ สิ่งที่ผมเป็นห่วงอยู่ในขณะนี้นะครับผมบอกแล้วว่าผมอาจจะมีความรู้น้อยเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการก่อร่างสร้างตัวของวิทยุชุมชนในประเทศไทยแต่ว่าผมก็เป็นห่วงอยู่ถ้ามองแบบห่างๆในขณะนี้ก็คือ ระบบการสร้าง เครือข่ายของชุมชนนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้คุณสนธิยานก็พูดมานิดหนึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องแลกเปลี่ยนกันว่าการสร้างเครือข่ายขนาดใหญ่ขึ้นมาของชุมชนเนี่ยเพื่ออะไร ถ้าเพื่อชุมชน มันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับมันก็ยังเป็นโดยชุมชนเพื่อชุมชน นะครับของชุมชน แต่ถ้าหากว่ามีการสร้างเครือข่ายขึ้นมาในขนาดใหญ่ที่มีวาระอย่างอื่นด้วยก็จะเกิดปัญหาเหมือนกัน คุณสุทธิยานทำขึ้นมาก็เพื่อจะต้องการคัดค้านกับขบวนการทางด้านการค้าที่เขาเข้าไปสร้างเครือข่ายเพื่อจะขายเพลงนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดอันหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันผมก็มีความเป็นห่วงเพราะว่าผมก็ได้อ่านได้ฟังบางทีก็เปิดฟังวิทยุชุมชนเหมือนกัน ก็มีลักษณะของการ ทำวิทยุชุมชนเพื่อที่จะ พูดง่ายๆนะครับชัดๆเลยครับคือพยายามที่จะ ล้มล้างสถาบันสำคัญของประเทศชาติ พอเกิดอย่างนี้ขึ้นมา ก็จะมีการสร้าง network ของขบวนวิทยุชุมชนที่ต่อต้านการล้มล้างสถาบันของประเทศชาติเพื่อปกป้อง อันนี้จะเกิดปัญหาไหมในระยะยาวนี้ผมยังไม่รู้นะครับเพราะว่ามันเป็นขบวนการที่กำลังดูอยู่ นะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ผมมองดู เหตุการณ์ในต่างประเทศ ในรวันดา นะครับ มีเผ่าพันธุ์ยกพวกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันก็มีลักษณะใช้สื่อสารมวลชนเพื่อที่จะ ปลุกเร้าให้เกิดความเกลียดชังแล้วก็ ล้มล้างกัน ในลิเบียขณะนี้ก็เห็นอยู่นะครับ แล้วก็ในเยเมนมันมีลักษณะอย่างนี้อยู่ของมันเหมือนกันการใช้สื่อมวลชนเพื่อประโยชน์บางอย่างทางแอบแฝงทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำวิทยุกันใช่ไหมครับ เรามีความเป็นห่วงเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า แล้วก็สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือค่านิยมของความเป็นสื่อสาธารณะเนี่ยมันมีความเป็นสากลมันอยู่มันจะเป็นลักษณะค่านิยมขนาดเล็กของชุมชนหรือว่าเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาของประเทศชาติมันก็ความเป็น ปรัชญาของความเป็นสื่อสาธารณะอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นี้ก็คือเรื่องของ ประชาธิปไตยนะครับสิทธิเรื่องของหน้าที่พลเมืองคือประชาธิปไตยเรื่องของการให้ความรู้ที่หลากหลาย นะครับเรื่องของศิลปะพื้นบ้านวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เราต้องรักษามรดก ของประเทศชาติมรดกของท้องถิ่น แล้วก็เรื่องค่านิยมที่ต้องปกป้องชุมชนให้ปลอดภัยจากภัยต่างๆที่จะมาจากไหนก็ไม่รู้ ภัยยาเสพติดก็มีภัยจากสิ่งแวดล้อมก็มีภัยจากพืชผักที่มีสารพิษนะครับหรือภัยจากกลุ่มทุนที่มาหลอกขายยาที่มันไม่รู้ว่ากินไปแล้วเนี่ยมันจะรักษาโรคอะไรได้หรือเปล่า ทำให้หน้าขาวหรือเปล่าทำให้ตาโตหรือเปล่ามันจะได้ประโยชน์อะไรนะครับมันจะมีลักษณะอย่างนี้ของความเป็นสื่อสาธารณะที่ต้องสร้างค่านิยมนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะความเป็นสื่อสารมวลชนที่เป็นความเป็นสื่อสาธารณะเนี่ย จะต้องปลอดจากอิทธิพลต่างๆที่มาทำให้ชุมชนเราเสื่อมเสีย
เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้เนี่ยผมฟังแล้ว ผมรู้สึกว่าวิทยุชุมชนเป็นเหมือนมีดยังไงชอบกลนะฮะก็คือว่าเป็นมีดที่แล้วแต่ว่าเป็นมีดชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย มีคน บางกลุ่มเอามีดนี้ไปถากทาง ถางหญ้า ให้เกิดความปลอดภัยให้คนได้เดินตาม มีบางกลุ่มคนเอามีดนี้ไป เชือดเฉือนไล่จี้ก่ออาชญากรรมทางอากาศกับผู้คนในสังคม ผมเกิดมาไม่ทันในยุคนั้นที่ อำนาจรัฐใช้โซ่ไปรัดแท่นพิมพ์ไม่ให้เขาพิมพ์หนังสือพิมพ์ แต่ในขณะที่รุ่นนี้อาจจะเราจะเจอโซ่มารัด เครื่องออกอากาศหรือเปล่า เพราะฉะนั้น อยากเรียนถามวิทยากรทุกท่านเลยนะครับว่า อ่ะ ถ้าไม่เกี่ยวกับใครเลยเนี่ย เอาพวกเราล้วนๆเนี่ยจะต้องปรับตัว อย่างไรแล้วจะต้องมีการวางระบบ